ถึงแล้วค่ะมูลนิธิโลกุตระธรรมประทีปนะคะ นี่ค่ะ หรือเรียกกันว่าศาลเจ้าแม่กวนอิมที่อ่างศิลานะคะ ชาวบ้านจะเรียกศาลเจ้าแม่กวนอิมพันมืออ่างศิลานะคะ สำหรับสายมูที่นี่มีเทพเจ้าให้สักการะมากมาย จุดที่หนึ่งจะเป็นการไหว้ฟ้าดิน ไปต่อจุดที่สองกันค่ะ สำหรับเทพเจ้าที่มูลนิธินี้มีให้สักการะมากมายค่ะ ปู่กับย่าชอบมากค่ะ
วันนี้อากาศดีไม่ร้อนครับ ใช่ครับยังไม่จบอีกหลายจุด
ค่ะ ตามมานะคะ ใครที่รู้สึกไม่ดีหรือเป็นปีชง บอกเลยห้ามพลาดขอพรจุดที่เจ็ดองค์ไฉซิงเอี้ย
ใครที่มาที่นี่สามารถฝากดวงกับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะได้นะครับ และสุดท้ายห้ามพลาด
อธิษฐานกับขันขอพรหน้าองค์เจ้าแม่กวนอิมค่ะ สถานที่สวยงามที่จอดรถกว้างขวางพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ